ครับวันนี้ก็ วางช่วงเช้าครับ เอานกออกมาต่อครับ เอาเจ้าหลดแห่ก็เจ้าคู่อ่างมาครับ มาสองตัวครับนกพะเนียกับนกดิน เจ้าหลดแห่ติดนกเขาชวาไปแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> เจ้าคู่อ่างครับจัดให้ครับนู่นครับ ใส่อยู่พุ่มสะเดาครับนกป่าริวแก้มครับตัวนี้ ริวแก้มเสียงกลาง คู่ดีครับตัวนี้กว่าจะติด คู่กันอย่างนานกระโดดไปโดดมาไม่ยอมเหยียบ เดี๋ยวพาเขาไปชมครับนี่ครับสภาพไม้ครับ เขากู้มันออกแล้วเขาปลูกมันใหม่ครับ อันนี้ก็เป็นป่าอ้อยครับ อันนี้เป็นต้นสะเดาครับมีเครือขึ้นครับ เดี๋ยวพาเขาไปชมครับผม เดี๋ยวลุยป่าอ้อยก่อนครับ นี่ครับผม ลุยเข้ามาแล้วนะ ติดแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาลงมาให้ชมครับ นี่ครับผมลงมาแล้วครับชมหน้าเฉลยครับ หลิวแกมครับตัวนี้หลิวแกมเสียงกลางๆครับ คูดีครับใส่กันกระหนกต่อนานอยู่ครับ ใส่ไปหลายถอด เอาลูกเอา คูอ่างเอา ลำมานกต่อเหนื่อยเฮือนครับตัวนี้ กว่าจะติดครับ โดดไปโดดมา นี่ครับต้นที่ใส่ครับต้นสะเดาครับ ต้นสะเดาพุ่มๆครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยครับผมหมานแล้วครับเช้านี้ เจ้าอ่างจานให้แล้วครับ ฝากติดตามด้วยครับ